ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ไปอุตรดิตถ์ครับ หลังจากที่มีบ้านหลังหนึ่ง ตั้งใจจะสร้างใหม่แทนหลังเก่าที่ทรุดโทรมแต่กลับกลายเป็นว่าบ้านถล่มพังลงมาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่คำตอบพร้อมกันกับคุณคิงในช่วงสีข่าวครับ
ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีรวัตรนะครับที่อำเภอพิชัยอุตรดิตถ์คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็หอบเงินกลับมาก้อนหนึ่งแล้วก็ไปกู้เงินมาเพิ่มตั้งใจจะสร้างบ้านใหม่ให้กับตัวเองให้กับลูกให้กับครอบครัวเพราะว่าบ้านเดิมเนี่ยมันก็ผุพังปลวกแทะแกะกินไปหมดแล้วนะฮะปรากฏว่าก็ลงทุนลงแรงช่วยกัน กับลูกๆหลานๆในการสร้างบ้านแต่ทีนี้ปรากฏว่า จู่ๆบ้านหลังใหม่เนี่ย พังถล่มแล้วก็ทับร่างของเขาเจ็บสาหัส ในเบื้องต้นคาดว่าการก่อสร้างอาจจะไม่ได้มาตรฐานครับทั้งเรื่องของการเทปูนบางจุดหนาไปบางจุดบางไปเรื่องของโครงสร้างสถานที่โครงสร้างของบ้านต่างๆทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยและเมื่อมีคนเข้าไปอยู่ ความเสี่ยงที่จะเกิดบ้านพังถล่มมันก็เกิดขึ้นได้ง่าย ดังนั้นคุณผู้ชมในวันนี้นะฮะใครก็ตามที่กำลังคิดว่าฉันอยากได้บ้านใหม่สักหลังจะปลูกเองหรือจ้างคนมาปลูกให้หรือเพิ่งจะปลูกบ้านเสร็จกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ต้องดูอะไรต้องระวังอะไรต้องเช็คอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ระทึกแบบนี้ฟังคำเตือนและคำแนะนำเพิ่มเติมครับ
ในการสร้างบ้านหรือว่าต่อเติมบ้านเนี่ยครับจะต้องขออนุญาตจากหน่วยงานราชการก่อน เพราะว่าเขาจะได้มาตรวจสอบว่ามันแข็งแรงทนทานหรือเปล่า เวลามันถล่มลงมาเนี่ยครับผู้ที่สร้างนะฮะแล้วก็ผู้รับเหมาเนี่ยอันนี้จะต้องรับผิดชอบนะฮะถ้าในทางอาญาเนี่ยครับก็อาจจะเข้าข่ายประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือว่าเสียชีวิตนะครับ ส่วนในทางแพ่งเนี่ยครับทั้งผู้ก่อสร้างนะครับ แล้วก็ผู้รับเหมาเนี่ยก็จะต้องชดใช้ให้กับผู้ที่เขาเสียหายนะครับ ก่อนที่จะสร้างบ้านหรือว่าต่อเติมบ้านเนี่ยครับปรึกษาหน่วยงานราชการก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือว่าสำนักงานเขตนะฮะเพื่อว่าเขาจะได้มาตรวจสอบหรือว่าให้คำปรึกษาที่ถูกต้องครับ
ก่อนจะปลูกบ้านสร้างบ้านควรจะปรึกษาหน่วยงานราชการก่อนจะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราปลูกอยู่เราสร้างแล้วโดยผู้สร้างผู้รับเหมาเขามาทำให้เราแล้วไม่ได้มาตรฐานแล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นมาแบบนี้ถ้าหากว่ามีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นเราก็สามารถจะร้องเรียนเรียกร้องค่าเสียหายและค่าชดเชยได้แต่ในมุมกลับกันนะครับถ้าเราสร้างบ้านเองลงแรงเองทำเองแล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นพี่ฟิวและคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่าอย่างนี้เนี่ยการเรียกร้องเนี่ยคือ
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมเพราะ
เพราะว่า
เราเซ็นเองเราทำเองอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ดังนั้นคือควรจะให้ผู้รับเหมา
ครับ
ผู้ก่อสร้างแล้วก็คนที่มีความเชี่ยวชาญให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลการปลูกบ้านเราดีกว่า
เพราะปกติเวลาการที่จะปลูกอะไรเนี่ยมันต้องมีการยื่นแปลนให้กับทางอบตให้กับทางเขตใช่ไหมให้ทำการตรวจสอบก่อนว่าโครงสร้างทุกอย่างได้มาตรฐานหรือเปล่าแต่ทุกคนก็รู้แหละว่าขั้นตอนการยื่นเนี่ยบางที่บางเขตนะผมเคยยื่นปีกว่าเรื่องไม่วิ่งจนเขาย้ายออกไปจากที่อื่นแล้วอ่ะโอ้โหยังไม่ได้เลยก็มีแหละครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ อืม อืม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ